คลิปต่อไปขอเชิญทุกท่าน ฟังธรรมะพระอาจารย์สันติ ฐารัสสโรเรื่อง อนัตตา และการถวายข้าวถวายน้ำพระพุทธรูปได้บุญหรือไม่ ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
นั้นคนก็ฟังแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจ สิ่งที่เบียร์พูดเนี่ยเบียร์พูดก็เป็นความจริง ความจริงอย่างหนึ่งที่พระเจ้าทรงแสดงมาคือเรื่องอริยสัจสี่ประการ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่พระครูท่านก็พูดเหนือไปอีกแต่คนฟังไม่เข้าใจเหนือไปหมายถึงว่าท่านพูดถึงความว่างเปล่า ความเป็นอนัตตาเรื่องของจิตชีวิตที่เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนบุคคลใครเราเขาไม่มีนะ คนเขาเราไม่มีเลยเพราะฉะนั้นพระครูท่านหมายถึงอย่างนี้ แต่คนฟังทำแล้วก็ไม่เข้าใจ เข้าใจแต่เรื่องอริยสัจสี่ อริยสัจสี่นี่ที่เบียร์พูดอยู่เนี่ยก็คือว่าการนำมาปฏิบัติ เพื่อให้พ้นจากความทุกข์ แต่ของท่านพระครูปรัตถีระเนี่ยท่านพูดเนี่ยเพื่อพ้นจากทุกข์แล้ว นะพ้นจากทุกข์แล้วคือคนถ้าปฏิบัติถึงตรงนั้นพ้นแล้วคือความไม่มีตัวตนและความว่าง นะความว่างจากความเป็นตัวตนบุคคลเราเขา อันนี้นะพระครูท่านหมายถึงอย่างนี้ แต่คนฟังแล้วไม่เข้าใจท่านถึงภาวะจิตมันหลุดพ้นแล้วนั่นเอง นะไม่มีอะไรแล้วนะก็เรียกจากภาวะที่มันหลุดพ้นความว่างแล้ว เป็นอนัตตานั่นเองเหนืออริยสัจสี่ขึ้นไปอีกอริยสัจสี่เนี่ยคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์คือ ให้เราได้กำหนดให้รู้ เหตุแห่งทุกข์ต้องกำหนดให้ละ นะนิโรธคือการทำให้แจ้งนะทำให้แจ้งนะเรียกว่านิโรธ ส่วนมรรคคือเส้นทางที่จะดับทุกข์คือต้องทำให้มันเจริญขึ้น อันนี้นะก็เรียกอริยสัจสี่ประการ นะแต่วันพระครูเนี่ยท่านพูดถึงเรื่องความเหนือจากอริยสัจสี่ก็คือเรื่องของความเป็นอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาความว่าง นะคือเรื่องของว่างจากตัวตนเรื่องจิตว่างไม่มีละ ท่านพูดอย่างนี้นั้นท่านจะแสดงอะไรออกมาท่านแสดงจากความจริงตรงนี้นะท่านก็ไม่ได้เรียกว่าไม่เก่งทางวิชาการไม่ได้ไปอ่านหนังสือเอาหนังสือมาท่องมาจำแบบเบียร์คนตื่นธรรมนะเพราะนั้นก็จะแตกต่างกัน ท่านใช้ภาวะจากท่านปฏิบัติจริงๆ นะแต่ว่า <laughs> ในสังคมความเป็นจริงนั้นเขาต้องการความรู้จากตำรับตำราก่อนนะเพื่อที่จะเอามาอ้างอิงในการที่จะพูดถึงเรื่องความอนัตตาต่อไปอะไรต่ออะไรเนี่ย นะพระครูท่านก็เอาที่ท่านปฏิบัติมาได้ค้นพบจากตัวท่านมาจริงๆแล้วก็แนวจากหนังสือพระไตรปิฎกเนี่ยที่เขาเอามาอ่านเอามาดูบ้างแต่ก็คงจะไม่ได้มากมายเหมือนเบียร์เขานะเบียร์เขาก็จะศึกษาเยอะมีหลักวิชาการเยอะนะแล้วก็ท่องจำมาใช้สัญญาในการเข้ามาพูดทำให้พระครูนั้นท่านในแนวปฏิบัติก็อาจจะรู้สึกแล้ว จะไม่ทันเบียร์เขานะเมื่อวานนี้กลับมาก็อยู่ในเหตุการณ์ก็เข้าใจในนั้นทั้งสองคนก็มีแนวปฏิบัติในทางพุทธศาสนานั่นแหละนะแต่ว่าของเบียร์เนี่ยกล่าวถึงอริยสัจสี่ที่ยังต้องปฏิบัติอยู่นะยังไปอยู่เหมือนก็เรียกว่า พายเรืออยู่ในบ่อในสระอยู่แต่พระครูนี่เขาไปแล้วไปมหาสมุทรไปไกลมากแล้วจะข้ามฝั่งแล้วพูดง่ายๆมันก็เลยคุยกันแล้วแหละเหมือนคนละทางคนละเลเวลก็ว่าได้อย่างนี้นะเพราะนั้นก็ฝากญาติโยมทั้งหลายที่ได้ฟังรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้นะว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องฟังให้เข้าใจแบบนี้ด้วยนะเพราะนั้นถ้าเราฟังเข้าใจนี้เราจะแยกแยะได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรไม่ควรนะอะไรเป็นข้อเท็จจริงทั้งหลายทั้งปวงอันนี้ก็เลยอธิบายนิดนึงเรื่องของรายการเมื่อวานนี้นะเพราะนั้นก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความคิดแตกต่างกันได้แต่ต้องไม่แตกแยก รู้ทุกเรื่องได้นะแต่ต้องไม่รุนแรงนะเพราะนั้นก็ฝากไว้ทุกๆคนเลยนะเราเกิดแก่เจ็บตุยนะ TikTok ก็บอกคำว่าตุยนะเกิดแก่เจ็บตุยไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะขอให้ทุกคนได้มีความรักสามัคคีและเมตตาซึ่งกันและกันนะเพราะนั้นไหนที่ เป็นข้อความคิดที่แตกต่าง ก็มาดูว่ามันแตกต่างเพราะอะไรก็ฝากไว้ในวันนี้ด้วยนะขอให้ความสุขความเจริญธรรมจงมีแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนได้ชมคลิปนี้ นะก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการถวายข้าวน้ำให้กับพระพุทธตามหิ้งพระตามโต๊ะหมู่บูชา ไม่ได้บุญได้กุศลอะไรทำไปก็สูญเปล่าแล้วก็ไม่ควรทำไปทำไม เขาบางคนก็พูดว่าเอาไปให้สัตว์เดรัจฉานให้หมากินยังดีกว่าว่างั้นเถอะบางคนก็บอกเป็นปัญญาอ่อนโง่ปัญญาอ่อน เพราะว่าพ่อแม่ตายขออภัย พุทธเจ้าปรินิพพานไปนานแล้วนะเพราะนั้นไม่ได้อะไรขึ้นมามีประโยชน์ไปตั้งทิ้งไว้สัตว์ก็มาตายด้วยว่านั่นแหละพูดดูดีนะว่าสัตว์ลงมาตายพวก แมลงพวกแมงสาบอะไรต่างๆเนี่ย ก็ทำให้เกิดเรียกว่าความสกปรกในบ้านด้วยโอ้โหได้พูดแล้วดูฟังแล้วนะ <laughs> ความจริงการถวายข้าวน้ำเนี่ย มีตั้งแต่พุทธกาลพระเจ้าปรินิพพานแล้วพระอานนท์เนี่ยก็ยังทำอยู่ปกติ ไปดูซะก่อนนะแล้วคำพูดเนี่ยเหล่านี้ที่พูดมาอย่างรุนแรงเนี่ย เป็นพระสงฆ์ซะด้วยดิ ท่านเป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนาแต่กลับพูดแบบนี้ไม่น่าจะหลุดมาจากท่านเลยนะ ดูแล้วไม่ดีมากเลย ญาติโยมเองเราก็ถือว่าท่านเขาไม่ได้ศึกษาแต่ก็ไม่ควรพูด นะเพราะนั้นเนี่ยพระอานนท์ได้ทำมาตั้งแต่สมัยพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็ยังทำมาตลอดเหมือนพระองค์มีชนชีพอยู่ที่ประทับที่บรรทมที่เสวยพระอานนท์ก็ทำปกติเก็บกวาดเช็ดถูเอาข้าวเอาน้ำดอกไม้หอมอะไรต่างๆนี่ก็ยังไปถวายพระเจ้าอยู่ปกติ พระองค์ทำพระอานนท์ทำแล้วก็รู้สึกมีความสุข บุญกุศลที่กระทำตรงนั้นบอกว่าไม่ได้ก็แล้วแต่แต่ว่าอย่างน้อยมันมีความสุข แต่เรามาเชื่อว่าบุญกุศลก็ได้ด้วยเพราะความสุขขึ้นชื่อว่าบุญนั่นเองนะสุโขปุญญสะอุจโยการสะสมบุญนำมาซึ่งความสุขไงนะเพราะนั้นเนี่ยการเอาข้าวเอาน้ำไปถวายพระพุทธเนี่ย ก็ลองดูว่ามันลำบากแค่ไหนมันทุกข์หรือมันสุขแค่ไหนมันต้องใช้จ่ายเงินมากมายขนาดไหนเลยเหรอมันทำไม่ได้ เอาสมมุติเนี่ยพ่อแม่เราตายสมมุตินะ เนี่ยพ่อแม่เราตายอยู่มีกระดูกมีรูปภาพอยู่ในบ้านเนี่ยเราน้ำเอาข้าวเอาน้ำไปตั้งให้พ่อแม่เนี่ยเรารู้ว่าพ่อแม่ไม่ได้กินพ่อแม่ตายแล้วเนี่ย ให้สำรวจจิตตัวเอง ว่าตัวเราเนี่ยมีความสุขหรือมีความทุกข์อย่างไร หรือมันลำบากขนาดไหน พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาอุ้มท้องมา9 เดือนเนี่ยเลี้ยงดูเรามาจนกระทั่งเติบใหญ่เนี่ยพ่อแม่จากไปแล้วเนี่ยแค่เราเอาข้าวน้ำสักถ้วยเล็กๆไปตั้งไว้หน้ารูปท่านหรือหน้ากระดูกของท่านเนี่ย มันเป็นทุกข์ทรมานเจ็บปวดสาหัสหรืออย่างไรนะลองดูนะให้ลองไปลองทดลองทำดูอันนี้พิสูจน์ได้ตามหลักธรรมว่าเรามีความสุขหรือมีความทุกข์มันต้องทรมานมากเราต้องใช้จ่ายเงินมากมายหรืออย่างไรหรือทำไม่ได้อันนี้ลองไปพิสูจน์ดูตัวเองอันนี้นะแต่อย่าบอกให้รู้เลยว่าการทำเช่นนี้เนี่ยไม่เพียงแต่ไม่ได้บุญกุศลนะได้ความกตัญญูด้วย ได้ความกตัญญูต่อพระพุทธศาสนาได้ความกตัญญูต่อพ่อแม่ด้วยเพราะนั้นคำพูดเหล่านี้ที่บอกถวายข้าวน้ำกับพระพุทธเนี่ยไม่ควรที่จะไปถวายไม่ได้ประโยชน์อะไรนะพระเจ้านิพพานแล้วนะ เหมือนเขาบางคนว่าไปให้หมากินดีกว่าพูดขนาดนี้เลยนะปัญญาอ่อน โง่อะไรเนี่ยโอ้โหนี่พูดไม่น่าพูดสำหรับคนเผยแผ่ธรรมคนเผยแผ่ธรรมเขาจะไม่พูดอย่างเงี้ยแล้วก็พูดหยาบนะพูดหยาบพูดรุนแรง นะพูดเผยแผ่ธรรมเนี่ยเขาก็ไม่พูดอย่างนี้หรอกแล้วก็คำพูดที่เหยียดหยามดูหมิ่นขนาดเนี้ย การถวายข้าวน้ำ น้ำสักแก้วข้าวสักถ้วยกับข้าวสักเล็กน้อยเนี่ยให้กับพระพุทธตามหิ้งพระ ตามโต๊ะหมู่เนี่ยมันไม่น่าจะเดือดร้อนมากขนาดนั้นแต่เอ๊ะแปลกทำไมออกมาพูดรุนแรงขนาดนี้แสดงว่ามันคิดอะไรที่ไม่ดีมากๆเลยนะก็ฝากไว้ว่าความคิดเหล่านี้มันจะ ย้อนกลับไปหาตัวเราเนี่ยมันจะไปลงโทษที่ตัวเรามันจะไปได้กับตัวเราเองนะเหมือนกันเราไปอยู่ใกล้กองขยะก็เหม็นด้วยตัวเรา เราเหม็นก่อนเราไปไกลใกล้ดอกไม้ของหอมมันก็หอมด้วยตัวเราก่อนเราก็ได้ก่อน นะเพราะฉะนั้นระวังความคิดระวังคำพูดและการกระทำ นั้นคนไหนที่ยังถวายข้าวน้ำพระพุทธอยู่ ถึงว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้เสวยแต่ให้สังเกตว่าเรามีความสุขหรือมีความทุกข์อย่างไรมันใช้จ่ายมากขนาดไหนเชียวเหรอ มันถึงทำแค่ตรงนั้นทำไม่ได้ หรือเอาแค่พ่อแม่เราก็ได้ที่จากไปปู่ย่าตายายก็ได้คนที่เรารักก็ได้ มีรูปอยู่ในบ้านหรือมีกระถางธูปหรือว่ามีกระดูกอยู่ในบ้านเนี่ยลองเอาไปทำดู ดูที่มันมีความสุขหรือความทุกข์อย่างไรรู้สึกมันปลาบปลื้มปิติรู้สึกว่าวันนั้นมันรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเราสดชื่นไหมทดลองดูนะให้ทดลองดูก่อนแล้วจะรู้ว่าการถวายข้าวน้ำพระพุทธตามที่พระตาม โต๊ะหมู่บูชาหรือที่ต่างๆเนี่ยได้อะไรบ้าง เปรียบเหมือนจิตตัวเราที่เราทำให้กับพ่อแม่เนี่ยอันนั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ